การ์ดจอคือ การ์ดจอเปรียบเสมือนตัวสำคัญที่ใช้สำหรับการแสดงผลต่างๆ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะเป็นการนำผลประมวลที่ได้จาก ซี พี ยู ส่งไปยังหน้าจอ ลักษณะของการ์ดจอจะเป็นเหมือนแผงวงจรประเภทหนึ่ง โดยปกติหากเครื่องคอมปกติที่ใช้งานทั่วๆไป อาทิพิมพ์งานหรือเล่นอินเทอร์เน็ต ก็จะใช้การ์ดจอสองมิติ คือไม่ได้แสดงผลอะไรที่ซับซ้อนมากนัก แต่หากเป็นเครื่องคอมที่ใช้ประมวลผลเยอะๆเล่นเกมหรือการทำกราฟิก สาม ดี มากๆนะครับ ก็จะมีจำนวนที่ต้องใช้การ์ดจอแบบสามมิติ เพื่อที่จะให้การแสดงผลนั้นมีความชัดเจนและผลดีที่สุดนะครับ การเลือกซื้อการ์ดจอที่เหมาะกับการใช้งานสำหรับการเลือกซื้อการ์ดจอเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ ให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นคือสิ่งสำคัญนะครับ จะขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้งานเป็นหลักนะครับ เพราะผู้ใช้งานนั้นจะต้องรู้ตัวเองว่าเราควรใช้คอมประเภทไหนนะครับ ถ้าหากเป็นการใช้ธรรมดาแบบทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก การใช้การ์ดจอที่มาจาก ซี พี ยู ก็ยังถือพอใช้ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับสำหรับนำไปเล่นเกม ถ้าหากรู้ตัวเองว่าชื่นชอบในการเล่นเกม หรือจำเป็นต้องนำไปใช้กับโปรแกรมสามมิติ หรือโปรแกรมกราฟิกที่มีความละเอียดสูงๆนะครับ แนะนำให้ไปซื้อการ์ดจอที่มีคุณภาพสูงนะครับ หรือการ์ดจอสามมิตินะครับ ซึ่งจะทำให้ได้ประสิทธิภาพของชิ้นงานนั้นออกมาดีมากกว่านะครับ